เป็นบุญตาอย่างยิ่งครับวันนี้
พ่อแก้ว นะได้มีปิดตาพ่อแก้ว เครือวัน นะ องค์นี้สบายใจ นะเพราะจบที่หลังมีรอยจาน
พี่สมพรหงทองบอกว่าเก็บได้สม่บูรณ์มากๆครับเหรียญนี้สวยสุดอ่าเก็บพ่อแก้วปิดท้าย
ใช หา
ปิดตาหลวงพ่อแก้วคนรอดูประมูลเยอะมากอ่าโอ้โหพี่ระดับหัวแถว
บางอย่างอ่ะพอตัดตลับทองแล้วอ่ะ
อือหือ
นะไม่มีใครถามเลยว่าแท้ดูยังไง ไม่มีใครคุยเลยมีแต่แต่ยุให้ผมประมูล
อืม
ถ้าคุณให้โมเมนต์พระเครื่องเป็นแค่ ของซื้อขายนะ
อาจารย์ดูตรงไหนถึงเช่ามาครับ
อย่างแน่ๆก่อนต้องเก่า เชื่อไหมไม่ต้องให้ผมสอนดูหรอกคนในไลฟ์เนี่ยก็สอนดูได้ เออ คุณ ไม่อยากให้พระองค์เนี้ยได้ถูก ให้ข้อมูลให้ความรู้ กับคนหลายๆร้อยเหรอครับ ไม่เสียดายเหรอครับถ้าผ่านไลฟ์ผมไปอ่ะ แล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะมีองค์แท้ๆน่ะ มาอยู่หน้าจอให้ได้ซักถาม นะครับ
ผมแค่อยากจะถามทำไม คนถึงกล้าซื้อแพง
พูดคุณต้อง
ใช้แล้วได้มากกว่านั้น
อ๋อ
คือคนจากเป็นคนปั่นสามล้ออยู่ๆก็เป็นเศรษฐี
อืม
แก้วเมตตา
เพราะอะไรแขวนเพราะแก้วอีกคนจริงเหรอไปหามาแขวนมั้งก็รวยจริง
อืม
อ่ะอีกคนเนี่ยนะจากข้าราชการชั้นผู้น้อยแขวนไม่นาน นะมีจังหวะชีวิต นะเป็นนะ ตำแหน่งใหญ่โต เขาจึงยอมจ่ายเจ็ดหลัก บางทีแปดหลัก เพื่อให้ได้แขวนพ่อแก้ว
อือหือ
นะเพราะสิ่งหนึ่งที่มั่นใจเขาบอกคนจีนเนี่ย ขยันเท่ากันแต่เฮงไม่เท่ากันใครเจอจังหวะดีๆก่อน
อืม
นะคนจีนก็เลยหาวัตถุมงคลในเมืองไทยอ่ะเพื่อไปเสริมจังหวะชีวิตเสริมความเฮง เหมือนกัน พระเครื่องอ่ะแก่นแท้คือพุทธคุณ แต่ถ้าเกิดคุณแขวนของเก๊ก็ไม่มีพุทธคุณ ของแท้นะ มีตังอยากจะได้แต่ไม่มีไงคนที่เขามีก็ไม่ขายให้ไง สุดท้ายก็จึงเกิดการสั่งเซียนพระนำไปหา นี่ นะพอไปถามเขานี่เฮียห้าแสนเขาก็ไม่ขายหันให้เขาไปหกแสนนี่หกแสนก็ไม่ขายเฮียอ่ะปีหน้าวนมาอีกยังอยู่ไหมยังอยู่เอาไปล้านหนึ่งล้านหนึ่งเขาก็ไม่ขายเฮียเนี่ย
ตลับวันนี้ทำอะไรผมอยากรู้แก้ตลับตรงนี้
หกหมื่นกว่าบาท
ขอบคุณกว่าครับ
อ่า
ผมเช่าหลวงพ่อเนียมเสียนแหลมก็เนื้อแบบนี้พี่สงครามโอ้โห
ก็ต้องแบบนี้ครับ
ถ้าแท้ตะกั่วต้องเหมือนปู่เอี่ยมเหมือนหลวงปู่สุขอ่า เข้า วงการพระมาใครถือพ่อแก้วคือเสียนใหญ่ครับอ่า พระปิดตาพ่อแก้วองค์นี้ยิ่งดูยิ่งเก่าอายุเป็นร้อยร้อยปีแน่นอน
คืออันเนี้ย นะเกเพิ่มไปห้าหมื่น อันนี้คือของแท้ ไม่มีอะไรที่ให้ต้องสงสัยครับ นะแท้เนี่ย ต้องเก่าก่อน อ่าพอเก่าแล้วเนี่ยเก่าตามธรรมชาติเนี่ย ของเก๊ทำไม่ได้หรอกครับ
ดูจานด้านหลังอีกที
นี่พอเก่าแล้ว นะก็ ไปดู ว่ามีจานไหม
อ่า
อ่ะโอไปหนังสือพระปิดตามาเอาคุยกับเขาหน่อย นะนี่ ของแท้หลังก็จะมีจาน เห็นไหม เออ
มันจะกลัวเหมือนกันเลย
พี่มีนบอกว่าวันนี้เอาพ่อแก้วมาคู่เลย พระปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลวงพ่อแก้วปัจจุบันหายากราคาวิ่งทะลุหลักล้าน
อ่าถ้าแบบมีจานก็ นะ ก็จะ อย่างว่า ทรงคุณค่าหน่อยมันมีอีกเล่มไม่ใช่หรอ
ฮะ
เห็นไหมเนื้อตะกั่ว เหมือนกันไหมเหมือน เออ นะถ้าจะเล่นให้จบชัดเจนนะ ก็เล่นที่มีรอยจาน
พูดถึงพระปิดตาใครก็นึกถึงหลวงพ่อแก้วองค์แรกครับอ่า
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวก็โอแกะออกจากตลับหน่อย
ครับ
ลายมือเดียวกันเลยแท้ครับตะกั่วแบบนี้ อ่า พระองค์นี้แท้ดูง่ายครับพิธีละทองคงใช่ครับแท้ อ่าลายมือเดียวกันพี่ฤทีพระยิ่งแพงยิ่งดูง่ายจริงไหมอาจารย์พี่ทรงยศ
ใช่เพราะเพราะว่าพระแพงส่วนมากเป็นพระเก่าครับ นี่ อ่ะองค์นี้ อ่ะเก็บโอ เก็บหนังสือปะครีมมะแกะจากตลับผมเชื่อทุกคนอยากดูไอโอเตรียมครีมให้ ทันเหตุการณ์ เราต้องบอกว่าองค์เนี้ยสวยมาก
สุดยอดพระปิดตาเนื้อตะกั่วชลบุรี อื้อหือ
นี่สวยมาก
พี่ภูมิลินบอกว่าขอบคุณครับอาจารย์
โอ้นี่
โอ้โหพี่ เป็นบุญตาอย่างยิ่งครับวันนี้ ผมด้านหลัง
พระยิ่งแพงอ่ะยิ่งดูง่ายเพราะส่วนมากเป็นพระเก่า
อื้อหือ
ใช่ไหม
ร้านยังไม่แพงครับดูง่ายแบบนี้
เออ
หนึ่งในสามพิมพ์มาตรฐานอ่าโอ้โห
มาสองนาที
อยากดูการประมูลแล้วครับได้ครับพี่
เขียนราคาใส่มือ
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับ
ก็ถามว่า ทำไมผมถึงตัดตลับอ่ะ คือชีวิตหนึ่งอ่ะ จะได้ มีโอกาส แขวนปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ เล่นจริงด้วยอ่ะผมเขียนราคาใส่มือให้ผมเชื่อทุกคนก็อยาก ดูการประมูลให้เป็นรายการพรีเมียมในค่ำคืนนี้ นะครับ ผมเขียนราคาใส่มือไปแล้ว
เล่นจริงด้วยอ่ารอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่พี่
นะเก็บพระในบ้านน่ะนะครับเป็นสิบล้านหลายสิบล้านเป็นร้อยล้าน แต่ถ้าจะหา ปิดตา พ่อแก้วสักองค์ ไม่ง่าย
วาสนาไม่ถึงแต่ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่เอาแน่ครับความใฝ่ฝันของผู้นิยมพระเครื่องทุกคน
สุดท้ายค่ำคืนนี้หัวใจรัวๆให้สมศักดิ์ศรีนะครับ
หัวใจรัวๆมาครับ
นะ เวลาคุณจะอยู่วงการไหนอะ คุณครอบครองสิ่งที่เป็นที่สุด นั่นคือศักดิ์ศรี ของการเข้าวงการ นะครับ แล้วปิดตาองค์เนี้ย
จักรพรรดิ โอ้โห
สวย ผมบอกเลยเป็นปิดตาพ่อแก้วที่สวยมาก เนี่ย เที่ยงคืนยี่สิบนาที เที่ยงคืนยี่สิบนาที หัวใจรัวๆ
หัวใจรัวๆมาครับพี่ๆ
นะจบก็คือหลังจาน นะแล้วจานเดิมก็นะ คาบไข่ใครก็จะปิดเส้นรอยจาน
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งแสนบาทเวลาเดินแล้ว
นี่ ให้เพื่อนๆได้มานั่งดู นะพระเครื่องที่ เราไม่คิดว่าจะได้เห็นแท้ๆแล้วถ้าได้เห็นแท้ๆเราจะอุทานว่าอ๋อแท้เป็นแบบนี้นี่เอง
มาที่หนึ่งแสนบาทนะครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วมาที่หนึ่งแสน มาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับพี่มีมาสามแสนแล้วบอกว่าปิดสามแสนหมดตัว
ก็นะราคานี้ยังซื้อหนุมานพ่อกวยไม่ได้เลยครับ จริงไหมล่ะ หนุมานพ่อกวยปากก้ายังซื้อไม่ได้เลย นะให้คุณเก็บพระทั้งประเทศอ่ะ นะกับได้ได้มีโอกาสนะ ครอบครองหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยมันคนละเวทคนละเวลเลยครับ นะถึงแม้ว่าองค์เนี้ย นะผมจะซื้อมาในราคาที่ นะไม่ได้แบบถ้าซื้อตัดเซียนนะราคานี้ไม่มีทางซื้อได้ซื้อเฮียมาก็นะ ราคาที่เพื่อนๆทุกคนสามารถเก็บได้แต่มันต้องไม่ลดคุณค่าของพระเบญจภาคี นะต้องไม่ลดคุณค่าของพระเบญจภาคี ตังหาเมื่อไหร่ก็หาได้ครับ องค์นี้อยู่กับผมนะ นี่ปีเนี้ยเท่าไหร่ไม่รู้ นะปีหน้าก็แพงขึ้นไปอีก ใช่ไหมนี่ การที่เราจะได้มีโอกาสเห็นปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันเบญจภาคีพระเจ้าเมืองไทยอยู่ในไลฟ์สดแต่ละไลฟ์คุณต้องจ่ายเป็นล้าน เนี่ยและอันนี้จาน นะหลังจานนะ ไม่ได้ใช้เลยพระองค์นี้ ไปดูนะ ตัวเลขที่ใส่กันนะตอนนี้
มาที่สามแสนบาทที่พี่มีนครับมาที่สามแสนสองหมื่นบาทมาที่สามแสนสามหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ใครจะมามั่งไปดูกัน
อยู่ที่สามแสนสามหมื่นบาทครับ
ราคาราคาเนี่ยยังไม่ได้ทุกมาเมื่อกี้ยังไม่ได้เหรียญบูทิมเลย
มาที่สามแสนสามหมื่นบาทมาที่สามแสนสี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
พี่ฤทธิรงค์ต้องมาแน่นอนผมรู้
อยู่ที่สามแสนสี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าฉลาดเก็บ นะเขาเรียกว่าเก็บพระนะไม่ได้มีแค่สตังค์ต้องมีวาสนาที่อยู่ในโอกาสสมเหตุสมผลตรงนี้ด้วย
มาที่สามแสนสี่หมื่นบาทมาที่สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทมาที่สามแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
เขาบอกอยู่ที่กำลังทรัพย์ใครจะถึงหรือไม่ถึง
อยู่ที่สามแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
แต่ก็ขอให้ได้มีโอกาสใส่ราคาเพื่อได้
อยู่ที่สามแสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องมาที่สามแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่สามแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สามแสนหกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถือว่าเป็นค่ำคืน นี่เป็นค่ำคืนที่ประทับใจไหมเพื่อนๆ นี่เป็นค่ำคืนโอ้โหพี่พานุพันธ์ก็มาเป็นค่ำคืนที่ประทับใจไหม อ่าปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันจะราคาเดียวกับเหรียญหนุมานพ่อกลวยเหรียญปูทิม เนี่ย ก็ เก๋อาจจะยังแพงกว่านี้ด้วยซ้ำ ห่างไกลครับอ่าผมใช้คำว่าห่างไกล นะครับผมใช้คำว่าห่างไกล นี่นะใช้คำว่าห่างไกลกับราคาในมือ ไม่ขอให้ดูแล้วกันเพื่อนๆว่าได้ไหมล่ะสามแสนกว่าพร้อมตลับ
อืม
แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ใส่ราคา กันเข้ามา อ่านะก็ขอบคุณทุกท่านที่ใส่ราคากันเข้ามาในค่ำคืนนี้ก็ใส่ตามงบที่ตัวเองมีใช่ไหมเขาจะบอกว่าอิจฉาคนมีตังไงพระเครื่องเป็นโอกาสเป็นโอกาสของคนที่เร็วและพร้อม
อืม
นี่ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปคืนนี้ นะครับ บิ่นบนนิดนึง ไม่ได้บิ่นแบบถึงข้างหลังนะ โอ้ไม่ได้บิ่นด้วยเขาเรียกว่านะกด ไม่สนิท ไม่ได้เจอเนื้อแบบนี้นานแล้วครับ เออไม่ได้เจอเนื้อแบบนี้นานแล้ว
สมเด็จโต
นะไม่ได้เจอเนื้อแบบนี้นานแล้ว ตรงนี้ตอนแรกคิดว่า หักนะ ไม่ได้หักครับ